だって一緒に乗ったよもう。
ないわ。ないときは結構多い。เป็นห้องที่แบบว่าเออเขาเรียกอะไรพัก
いっぱいありますね。もうできた箱全部。
ทำค่ะ ไหลบัวก็ได้
เราจะได้หรือ
โอ้โอ้และและพี่เคจิสะพายให้ค่ะ ไหนเคจิสะพายไปโรงเรียนยังไง
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ เพราะว่าพวกเราจะได้เดินทางกลับไทยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนเดินทางกลับก็จะต้องพาเคจิไปเรียนพิเศษก่อนค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนพิเศษชั่วโมงสุดท้ายของคอร์สซัมเมอร์ค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องรอกลับวันนี้ เพราะว่าต้องรอเคจิเรียนพิเศษเสร็จก่อนนะคะ นี่ก็เป็นคอร์สภาษาอังกฤษเตรียมตัวสอบวัดระดับนะคะ
เคจิเรียนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรียนเสร็จก็จะกลับไปเตรียมตัวแล้วค่ะ ส่วนแม่นั้นก็ยังช็อปอยู่นะคะ เดี๋ยวไปช็อปเครื่องสำอางก่อนเครื่องสำอางหมดนะคะ これ持ってきて、持ってきて。ตอนนี้เราก็กำลังออกจากบ้านนะคะ วันนี้เราไปสนามบินกันสองคนแม่ลูกค่ะป๊าป๊า เมื่อเช้าป๊าป๊าขับรถไปจอดที่สนามบินแล้วนะคะ ก็เหลือเราสองคน เดี๋ยวนั่งรถไฟตามไป เพราะว่าสนามบินอยู่ห่างจาก ที่ทำงานป๊าป๊าสิบนาทีนะคะ ก็เลยไม่ให้ป๊าป๊ากลับมาที่บ้าน เราสองคนก็เลยนั่งรถไฟไปกันเองดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปสนามบินกันเลย นี่ตอนนี้เราก็ อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ วิ่งหอบของมารถบัสมาพอดี ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ เราก็ออกจากบ้านกันแบบค่ำๆเลยครั้งแรกว่าจะออกแต่วัน เคลียร์บ้านนะคะทำความสะอาดบ้านทิ้งไว้ กลับมาจะได้แบบพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปต่อรถไฟนะคะ ไปที่สนามบินฮาเนดะกัน何の意味この、ほら、このキノコ。
だって一緒に寝たいもん。
ないわ。ないときは
寂しいね。
寝れない
怖い。
寝れない。โอ้ยปวดหัวกับเห็ดนะคะ ต้องเอาเห็ดนี้ไปเหรอใหญ่ก็ใหญ่เนี่ย ใส่มาแม่เคจิก็ ทุลักทุเลนะคะ เพราะเห็ด
ごめんね。
いいよ。パパどこ？
パパ。
<laughs> パパ。
パパ。
あれ？ここ待ってるんだって。
どこだ。
<laughs>
よし、
เจอป๊าป๊าแล้วนะคะ
家族さ、僕さ、僕モノレールで来た。
ป๊าป๊าไปรอผิดชั้น
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปทานข้าวกันค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะคะ เดี๋ยวเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงค่ะ เราก็ว่าจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันก่อนนะคะ เคจิเขาอยากจะทานซูชิค่ะ เพราะว่ากลับไทยแล้วเคจิทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าท้องไม่ค่อยดี ก็เลยขอทานตุนไว้ก่อนค่ะ กลับไทยเราก็จะได้ทานอาหารไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เคจิเขาก็จะทานอาหารง่ายๆค่ะ ไก่ทอดหมูทอดนะคะ ข้าวต้มโจ๊กเขาทานได้หมดเลยค่ะ แต่มื้อเย็นวันนี้ก็ขอทานอาหารญี่ปุ่นก่อนค่ะ ช่วงเย็นนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งคนกำลังมาทานข้าวกันเยอะเลยค่ะ ก็เลยต้องรอคิวนานหน่อยนะคะ เคจิก็พกหนังสือมาอ่านระหว่างรอค่ะ เป็นหนังสือตุ๊กตาไม้ที่เขาชอบนะคะ
うん。ケイジ、何の心配なの？パパ、ビール飲む。なんでダメ？なんでなんで？
だってさ、車運転。
車運転と思った？
うん。
飛行機乗るんですよ。
なんか、
飛行機、もう、パパ運転できないよ。
ちょっと。
安心。
และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารของเราวันนี้ค่ะ เคจิจัดซูชิหน้าปลาแซลมอนสองเซตนะคะ ส่วนแม่เคจิก็ทานข้าวหน้าปลาแซลมอนแล้วก็อิกุระ ส่วนป๊าป๊าทานเทนด้งค่ะ เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเราก็จะไปเช็คอินกันนะคะ และนี่ก็คือจำนวนกระเป๋าที่เราจะขนกลับกันไปรอบนี้นะคะ ก็แอบเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าสินค้า พรีออเดอร์ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ ป๊าป๊าเขาขับรถมาจอดที่สนามบินตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ เนื่องจากช่วงนี้คนเดินทางเยอะนะคะ ที่จอดรถในสนามบินฮาเนดะก็จะเต็มแทบจะตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น flight เช้าหรือว่า flight ดึกนะคะ ป๊าป๊าก็เลยตัดปัญหาค่ะ มาจองตั้งแต่เช้าๆนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟไปทำงาน แล้วก็กลับมาสนามบินโดยใช้รถไฟค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอขึ้นเครื่องกลับไทยกันนะคะ เที่ยวบินของเราก็จะออกจากญี่ปุ่นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาที จะถึงไทยเวลาประมาณตีสี่ค่ะ อาจจะช้าหรือเร็วกว่ากำหนดนิดหน่อยนะคะ สำหรับทริปนี้เคจิก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าได้นั่งสายการบินที่ชื่นชอบนะคะ ซึ่งทริปนี้ป๊าป๊าก็ได้จองตั๋วเครื่องบินไว้ให้เคจิตั้งแต่เดือนธันวาค่ะ คือกลับจากไทยได้สองวันป๊าป๊าก็จองไว้ให้เลยนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าจะได้มี passion ในการทำงานค่ะ แล้วก็โชคดีมากๆค่ะที่ป๊าป๊ารีบจองตั๋วนะคะ แล้วก็ได้ทริปนี้มาค่ะ เนื่องจากเมื่อช่วงต้นเดือนคุณยายไม่สบายนะคะ ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะแม่เคจิก็ใจไม่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ อยากจะกลับบ้านมากๆ อยากจะกลับไปหาคุณยายค่ะ และตอนนี้คุณยายก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ได้ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็มาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับไปรอบนี้ก็จะพาเคจิไปเติมพลังให้คุณยายค่ะ คุณยายจะได้หายป่วยไวๆนะคะ
ตอนนี้เราลงมาลงจากเครื่องแล้วก็น่าจะลงตึกใหม่นะคะทุกคน เหมือนเนี่ยเราจะต้องขึ้น อ่ารถไฟนะคะ shuttle train ไปที่ เขาเรียกอะไรอะตมนะคะ นี่ คล้ายๆที่เกาหลีเลยนะคะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นรถไฟ เคจิได้ขึ้นรถไฟตั้งแต่ลงเครื่องเลยนะคะ 気をつけてねนี่นะคะที่ขึ้นรถไฟ
おお、こんな、こんな顔してたんだ。
กว้างมาก อืม โอ้
お、一番前、やったー。見て見えるよ。ガラスだから。はい、どうぞ。気をつけて乗ってね。
โอ้เป็นกระจกทั้งหมดเลย เคจิมองเห็นวิวด้วย
っていうのやめ。
ほら、見て、前、こっちで。
โอ้ว้า
すごい。
すごいすごい
運転手の気分。
うん。
เนี่ย
すごいね。
こんにちは。
運転手さん。運転手さん。
โล่งมากเลยนะคะ เราลงไฟเช้า
こいと。マリオカートみたい。
<laughs> เคจิบอกว่าเหมือนมาริโอคาร์ทเลยนะคะ ค่อนข้างเร็ว กระเป๋าเราเยอะนะคะ สินค้า pre-order อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เสื้อผ้าพวกเรามีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาซื้อเอาที่กรุงเทพ เดี๋ยวไปกดคิวก่อนนะคะ
どんどん明るくなってきた。
เสื้อผ้าเคจิก็อยู่ในนั้น
明るくなってきた。
อืม แน่
エスユーブイ。
そうだねเลือก เอส ยู วี นะคะ โอ้เขามีอันเนี้ยให้เลยอ่ะเดี๋ยว
あ、もうこれだけ。
あら。
เนี่ยโอนาไมไคตาเด้อ อืม ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ กระเป๋าเยอะมากใช่
ここダウンパターンだけどね。
กระเป๋ามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบ เคจิเมารถอ้วกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ อ๋อ ถ้าเป็นห้องที่แม่เคจิพักอะจะเป็นกุญแจนะคะ แต่ถ้าเป็นห้องรายเดือนห้องรายวันเขาก็จะเป็น อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคีย์การ์ด เป็นทุกอย่างให้แม่เคจิแล้วนะคะ
懐かしい。
วีรบุรุษท่านหนึ่ง
うん、さ、本当にさ、これで十分なんだよ。
もう広い。
うん。
เอออ่ะก็คือหน่อยเด้นี่ถึงแล้วนะคะ เหมือนที่แม่เคจิเคยอยู่เลยนะคะ โซฟาโซฟาในตำนานนะคะ เนี่ยเราอยู่ห้องเราก็ใช้โซฟาอันนี้นะคะ
あ、同じじゃん。あれ、デザインも。
โซโซ เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะคิดถึงมาก
あー、
มีห้องนงห้องน้ำนะคะ เหมือนกับตอนที่แม่กับปะแม่เคจิกับป๊าป๊าอยู่นะคะ ตอนนั้นแบบ <laughs> ชักโครกตันแล้วก็ไปซื้อของ
ベランダ。
ไปซื้ออันเนี้ย ไปซื้อที่ปั๊มนะคะ ที่ดูด
ここ懐かしいよ。
ที่เอ่อข้างหลังเนี้ยจะเป็นอ่าตลาดนะคะนี่ตลาด ตลาดเพชรบุรีซอยสิบนะคะ ทุกคนของอร่อยเยอะมากๆ เหมือนตลาดยังไม่เปิดอ๋อแล้วก็ที่แม่เคจิรู้จักที่นี่เพราะว่าแม่เคจิเคยมาฝึกงานร้านขายยาที่นี่นะคะ อยู่ในนี้แหละ
タイに食べよう。
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีไม้แขวนเสื้ออยู่นิดหน่อย ตู้เสื้อผ้าก็
太陽されてる。
เหมือนกับที่เราอยู่กันเมื่อตอนประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วนะคะ นี่ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะไม่มีนะคะ เราก็ได้ซื้อตู้เย็นตอนนั้นน่ะ
うん。
เราซื้อตู้เย็นเองนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าเองมันตั้งตรงนี้
ああ、懐かしいな。
เตียงก็เหมือนอันนี้แหละ คุณตาคุณยายเคจิก็เคยมานะคะ
雪だるま。
คืนละแปดร้อยบาท
いや、でもこのアパートさ、良かったよね。
อืม
全然な。
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เคจิขอตัวแพ็คของก่อนนะคะ ลงเครื่องมาตีสี่นะคะทุกคน ก็จะไม่นอนแล้วค่ะ แพ็คเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องย้ายโรงแรมนะคะ ต้องรีบแพ็คก่อน เดี๋ยวเคลียร์ห้องแล้วก็ไป
パコン。
โรงแรม ไปโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ
パコンって何言ってんの？なんかわからん。音がなくなった。タイに来たら。写真の。
いいでしょ
うん。
เปิดกล่องแล้วนะคะ เปิดกระเป๋า อันนี้คือแม่เคจิซื้อกล่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือทุกอย่างพร้อม
どうですか？美味しいハムチーズ。うん。 <laughs> いっぱいありますね。もうできた箱全部。
全部できた。
すごい。
ตอนนี้เราก็ส่งของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รางวัลของเคจิวันนี้ก็คือได้นั่งรถตุ๊กๆกลับที่พักกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักเสร็จแล้วก็เก็บกระเป๋าย้ายโรงแรมไปที่อโศกนะคะ ซึ่งโรงแรมที่เราแพ็คของกันอยู่เมื่อกี้ก็จะเป็นโรงแรมแถวแถวราชเทวีนะคะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาเนื่องจากว่าเป็นช่วงกลางวันแล้วก็รถค่อนข้างติดหารถแท็กซี่ยากมากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ไปก็ได้นะคะ เราก็เลยตัดสินใจลากกระเป๋าไปที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชเทวีค่ะ แล้วก็นั่ง บี ที เอส ไปลงที่อโศกนะคะ แล้วก็เดินไปที่โรงแรมนิดเดียวค่ะ เราใช้เวลาย้ายของประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเจอรถติดด้วยนะคะ พอมาถึงโรงแรมปุ๊บ เราก็จัดการอาบน้ำแต่งตัวกันทั้งบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ร้อนเท่าๆกับที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ และแม่เคจิก็ขอวาร์ปมาช่วงตอนเย็นเลยนะคะ คุณแม่ของน้องนาริตะก็มารับพวกเรานะคะ มาทานข้าวที่บ้านตานิดค่ะ เป็นร้านอาหารที่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ก็คือสวยร่มรื่นตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ แม่เคจิชอบมากๆ ป๊าป๊าบอกว่าให้บรรยากาศคล้ายๆกับบ้านคุณย่าเคจิเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
เหมือนที่ลูกบอกเหมือนบ้านเหมือนบ้านแม่ที่ เหมือนบ้านแม่เลย โอ้ สวยมากเลย
เชิญเข้าบ้านก่อนค่ะ
<laughs> ไปบ้านนาริตะกัน
何
เอโตโคเรโคเร เอโต เออรองเท้า <laughs> ป้าปาโนป้า
ああ、なるほど、もう。
<laughs>
もう使う、楽しい
เห็นรองเท้าพ่อยูจำได้น่ารักมากเลยรองเท้าพ่อยู
楽しみんだ。
อ๋อเอาไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไว้ตรงนี้เดี๋ยวอย่าลืมนะพ่อยูมีไหม
ちょっと待ってね。
ノーサイドフェニックス。
おー、ダートヤの字みたい。
うわー、いい。
だから子供しなくて大丈夫だって。
こんないいアイテムは。
お、ボートも見えるよ。ボート、ほら、見て。ボート見えるよ。おー。おー。はい、せーの。
วันนี้พี่ยูกับพี่บีก็ได้จองโต๊ะริมน้ำนะคะ เป็นโต๊ะที่บรรยากาศดีที่สุดของร้านค่ะ ให้เราได้นั่งทานอาหารแล้วก็ชมวิวสวยๆไปด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แม่เคจิไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะ ถึงเราจะมาเองก็อาจจะไม่ได้โต๊ะนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่บี พี่ยู แล้วก็น้องนาริตะมากๆเลยค่ะ ที่พาพวกเรามาทานอาหารอร่อยๆ พร้อมกับบรรยากาศระหว่างทานอาหารที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ พอพวกเรามาถึงปุ๊บนะคะ เมนูแรกก็มาเลยค่ะ น่าจะเป็นหมูกรอบผัดพริกเกลืออะไรสักอย่างนะคะ แม่เคจิก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ว่าจำรสชาติได้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าได้ไปอีกแม่เคจิขอเมนูนี้อีกรอบค่ะ และที่ร้านนี้เราก็สามารถไปเดินเล่นริมน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนจะเป็นแพเป็นโป๊ะเรือเล็กๆค่ะ ให้เราไปเดินชมวิวแล้วก็ไปถ่ายรูปได้นะคะ เคจิก็อยากไปเดินเล่นกับป๊าป๊ากับลุงยูค่ะ ลุงยูก็ดูแลเคจิดีมากๆเลยนะคะ ส่วนน้องนาริตะเขาไม่ยอมลงค่ะ เขาบอกเขากลัวตกน้ำนะคะ เป็นห่วงคุณพ่อด้วย เป็นห่วงทุกคนด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ
バイバイ。気をつけてね。手離さないで。危ないから。
ตาลงมา
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้เราก็ได้ย้ายโต๊ะเข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกลมค่อนข้างแรงเลยค่ะ แต่ก็พอดีค่ะ เด็กๆก็จะได้เปลี่ยน location มีที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปด้วยกันค่ะ ก็คือตั้งแต่มาก็ทานกันอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาเก็บรูปกันแล้วค่ะ นี่เคจิก็ชอบน้องมากๆเลยนะคะ บอกว่าน้องเหมือนตุ๊กตาอยากจับแก้มนุ่มนิ่มของน้องนะคะ เคจิเขาอยากมีน้องสาวค่ะ นี่ <laughs> ขอกอดแล้วกอดอีกนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากนะคะ ไม่ยอมห่างกันเลยค่ะ แรกๆก็ยังไม่เล่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขินกันอยู่ พอใกล้จะกลับเท่านั้นละค่ะ เล่นกันหัวเราะเอิกอาร์กตลอดทางนะคะ ไม่อยากจะแยกจากกันเลยค่ะ มารอบนี้พี่เคจิก็เอากระเป๋าเด็กนักเรียนอนุบาลญี่ปุ่นมาฝากน้องค่ะ เพราะว่าน้องก็ขึ้นอนุบาลพอดีนะคะ แต่ก็เป็นกระเป๋าที่เอาไว้สะพายเล่นสะพายถ่ายรูปเฉยๆค่ะ อาจจะเอาไปโรงเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าใบเล็กมากค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่บีแล้วก็พี่ยูอีกครั้งนะคะ เพราะว่าทั้งไปรับไปส่งแล้วก็พาไปทานอาหารอร่อยๆจนอิ่มพุงกลมกลับโรงแรมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งที่ญี่ปุ่นนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ